สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มา reaction เพลง BLACKPINK นะคะ ที่เรารอมาเนิ่นนานมากนั่นชื่อเพลงว่า
Love Girl
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปดูเลย ตื่นเต้นมาก
ว้าว ว้าว อุ๊ยเกี้ยวกาดเกี้ยวกาด
โอ้ยมีความแบบ อ้าวอย่างเงี้ย
เออ
สุดจริง
เหมือนทะเลาะกันเลยอะ
โอ้
ว้าว
ย โอ้ my god
สวยมากอู้สวยดิ
โอ้ยขนลุกโอ้ยลิซ่า
Oh my god
โน
อู้สวยมากอะ
โอ้ โอ้ยจีซูมาดอกไม้สาวหวาน
อุ๊ยมันดูเท่มากเลยอะ
ฉันอยากเป็นเขา
ว้าว อุ๊ยท่าเต้นอะ อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยดี
อุ๊ยชุดสวย
โอ้ย โอ้
คือสวยมาก
เฮ้ย ชอบ
อ่า
ว้าวคุณหมอ
คุณพยาบาล
เออคุณพยาบาล
Oh my god
ว้าว
โรเซ่น่ารักอ่ะโอ้น้องร้องไห้ไหมอ่ะ
อุ๊ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มา มาละ อยากรู้ความหมายเพลงจัง
ท่อนเต้นเลิศ
อ๋อสองจุกน่ารักจุง
คือแบบ มีด้วย
น่ารัก
ไม่อยากไปคอนเลยอะ
อืมเนาะ
ว้าว
ว้าว
โอ้ไม่ร้อง จะร้องไหม
อุ้ย
เกลียดยังไงให้สวยเท่าจีซู
โอ้ Love to go
Lovesick Girls ว้าว ว้าว
ดีมาก
ดีอุ้ย
ฉัน love
สมกับที่รอคอย
Lovesick Girl สมที่เออใช่สมที่รอคอยมากเพราะว่าเพลงดีเนาะแล้วก็
เจ ง
ใช
แบบ
่
MV อ่ะดูเปลี่ยนจากแบบเมื่อก่อนปกติเขาจะถ่ายในสตูดิโอใช่ปะล่ะแล้วรอบเนี้ย
อ่า
เขาเรียกไงถ่ายข้างนอกเออดูแบบได้เปลี่ยนแนวอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่เพลงสนุกมาก
อืม ใช่ชอบท่าเต้นเนาะ
เขินลิซ่า ตอนนี้พวกเราก็จบลงที่แล้วนะคะ reaction แต่
เราชอบมาก
จริงๆเขินลิซ่ามากที่สุดอะ
เออ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง FFE Production ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฝากช่องด้วยนะครับ
모두 결국 떠나가고 내 눈물이 무뎌져도 아프고 또 아파도 But we're still looking for love.